นี่รถขบวนเอบังไฟสวยงามจากพี่น้องบรรพุดินกระจอดแล้วองค์พญานาคกัดเชิดฉายพ้นน้ำให้พี่ให้น้องเรื่องนกท่ามีความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ขอบพระคุณศิลปินผู้กาบเซิงในวันนี้ น้องลีโอ โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อ้าวให้เกียรติในการขับเซิงกาบเซิงในมือนี้เสียงปรบมือน้องลีโอพร้อมกับคู่คิง น้องลีโอกับเป็นตะเบิงอยู่ดอกพี่น้องคู่คิงออกมาบัดนี้ บ้านเป็นบักมี่หลุดควรบัดนี้ พี่น้องโมสิบสองสู่สู่ นี่คือศิลปะภาคพื้นอีสานพี่น้องเสียงพิณเสียงแคน ประเพณีเสืบห้อยตาว่าห้อยปูเซิงบังไฟขอฝนจากองค์พญาแถน หมู่สิบสองท่านผู้ใหญ่สมบัติอาสาดี หลังจากขบวนนี้แล้วเสร็จขออนุญาตรวมทุกขบวน พี่น้อง รวมทุกขบวนเฉพาะนางรำนะครับ นางรำแต่ละหมู่บ้าน รวมเพื่อเป็นการต้อนรับท่านประธานในพิธี ในการเปิดงานในวันนี้ครับ เสียงขบวนแฟนซีจากหมู่สิบสองได้แล้ว อันเสือสีม่วงๆนั้นสาวมงบ่นั่นมาแต่ทั้งมงทั้งดอยคนบอก แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
โอ้ยอ่อนซ่อนนี่อาจารย์นตีเอ้ยตำบลสามแยกเข้า อ่อนซ่อนวัฒนธรรมเนาะอาจารย์นตีเนาะ พี่น้องเฮากับมาเบิดเบิดอำเภอเลิงคุณบ่นี่
ศิลปะดูแลพี่ดูแลน้องโดยเฉพาะสืบสานวัฒนธรรมความเป็นอีสานขนาดแท้
ท่านตรงสีเพิ่นบอกว่าตั้งแต่เพิ่นมาอยู่อำเภอเลิงนี่มือนี่ละคนหลายที่สุดแล้วบุญบั้งไฟเพิ่นมา โอ้ยเอาคักเอาแน่
แม่นอย่างบัดนั่งล่ำเด่นห้องบัดเสียขาวๆนั่นผู้บอก
เมื่อนี่โมสิบสองมาในถวยฟ้าพญาแถนนางล่ำเด่นมหันคือขี่กันคา
โอ้ เอา
เอากันรับถวายพระแถนเนาะ
มีหอดขี่ข้างขากล่ำได้อยู่คนบอกมูนี่
กันนั่นเลยนั่นใส่ชุดสีขาวนั่งอยู่หันนั่น
ตบเมื่อนั่น
เออนั่นแหละขี่กันคาแค่นั้น
ยิ้มหรือถ่ายกินแมงเมานั่น
<laughs>
วิ่งคือเห็ดดีแถวบ้านนี่เนาะ
นี่นี่อีนั่งอยู่ทั้งกลางนี่กำลังฟ้อนอยู่นี่ใส่หมวกนี่
อันนี้คือพญาแถนตี
เป็นร่างทรงเนี่ยนั่น
โอ้
คัน มือธรรมดามาถือถุงยาง
เมื่อวันศีลเด้
ถือถุงแลน
โอ้ยพี่บ้าตัวนั้น
น้องตุ้ยนะคะกับน้องมดงามจากโรงพยาบาลไทยเจริญวันนี้มาร่วมสร้างสีสันให้กับเรา
นี่ผู้ใส่แว่นตาอยู่หน้าขบวนนี่แม่นไผบัดนี้คู่บอย
อันนี้คือน้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะคะ
โอ้นี่บ่น้องลีโอโตสดสดบ่นี่
แมนหลังจากน้องลีโอแล้วก็สิเป็นพญาคันคากได้บัดนี้
อีกตัวหนึ่ง
เอออีกตัวหนึ่ง
อุ้ย คือเอามาหลายแถวบ้านนี่
ไว้เพื่อนหลาน
ขอเสียงกองเชียร์หมู่สิบสองได้แล้ว ผู้ใดว่าหมู่สิบสองศรีสนาอันดับหนึ่งขอเสียงนะ
โอ้ยผู้นำซุ่มส้นเพิ่นเต็มที่แฮงเด้อมือนี้เด้อ บ่ว่าสิเป็นพ่อผู้ใหญ่สมบัติอาสาดีคุณแม่เอียง เอ้ยมาดามเขียวก็เต็มที่เนาะ
เต็มสตรีมเนี่ยพี่ปูยูเทิร์น คณะกองยาวก็มีการแปรขบวน คณะนางรำก็มีการแปรริ้วขบวน นี่คือขบวนสืบสานวัฒนธรรมพี่น้อง หลากหลายศิลปะภาคพื้นอีสานแสงสีเสียงอื่นใด ให้พี่ให้น้องได้ชมกัน
เพิ่นว่าเกิดอยู่ภาคใดประเทศใดก็บ่ซ้ำอยู่ภาคอีสานประเทศไทยได้อาจารย์นัตตี้
แม่นครับ
จะเป็นมวลคักมวลแน่เพิ่นว่า
อีสานนี่สิบสองเดือนกับสิบสี่ประเพณี
เออ เออ
ฮีตสิบสองคือสิบสองเดือนคองสิบสี่คือคันลองปฏิบัติในสิบสองเดือนสิบสี่ประเพณีอีแม่
ห้อง เอา
แม่นอย่างละบาด
พี่น้องสมสะอาดขอเสียงสมสะอาดยุคใหม่หน่อยเร็ว
โดยเฉพาะกองยาวในดีกรีแชมป์ของจังหวัดยโสธร
โอ้ย
กลองยาวดีกรีแชมป์สมสะอาดยุคใหม่
นี่คือกองยาวอำเภอเลิงของเฮ้าครับผม ความสุดยอดร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเราครับกับประเพณีบุญบั้งไฟเทศบาลตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
สำหรับพิธีเปิดก็จะเป็นใช้คณะกองยาวของสมสะอาดยุคใหม่
ใช่แล้วครับ
เป็นคณะกองยาวที่เปิดประเพณีขบวนทั้งเจ็ดขบวนก็จะรวมกันในสนามแห่งนี้ เฉพาะนางรำนะครับเฉพาะนางรำ แม่นผู้ซอยกุ้งอยู่บ่อยู่หัวขบวนนะ
ใส่ แม่นแหละเนาะผู้ซอยกุ้งเมื่อนี่ตลาดฮอดบ่ขายของ
คือตบมือบ่แห้งนะหมู่
<laughs> เอ้ย เครื่องดื่มสู่กำลังอาจเสียบ่ฮอดเพิ่นมา
เอาแหละพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดในขบวนสุดท้ายขบวนที่เจ็ดในวันนี้ ขบวนจากบ้านภูดินหมู่ที่สิบสอง หลังจากนั้นพี่น้องสิเบิงการร่วมพลังทั้งเจ็ดขบวน ที่จะรำต้อนรับท่านประธานในพิธี
โอ้ย สวัสดีพี่น้อ
นี่ถ้าจบเพิ่นก็ยกมือแท้แน่เพิ่นบอกว่า
ง